ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ากราบน้อมรำลึกนึกถึง ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรด้วยความเคารพบูชา ขอโอกาสพระเถรานุเถระ ตลอดจนเจริญพรคณะญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน อาตมาภาพพระวชิรวรคุณเจ้าวาดวัดศรีรัตนธรรมารามเจ้าคณะอำเภอจังหวัดสมุทรปราการธรรมยุต วันนี้ วันที่ยี่สิบสองเดือนพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาคือวันวิสาขบูชา เป็นอีกวันหนึ่งที่เกิดความปิติเกิดความ ปลื้มใจ ดีใจซาบซึ้งในใจ อย่างพรรณนาไม่ได้ อีกวันหนึ่งของชีวิต ทำไมถึงว่าอย่างนั้นเพราะว่า ได้ ทำ ซึ่งหน้าที่ ประการแรกคือหน้าที่ของความเป็นเจ้าอาวาส วัดศรีรัตนธรรมาราม ได้อัญเชิญซึ่งพระเกศาธาตุแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปประดิษฐานที่วัดศรีรัตนธรรมารามประการที่หนึ่ง ประการที่สองได้สนองพระเดชพระคุณเจตนารมณ์ความตั้งใจในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระอาจารย์ ในฐานะศิษย์ ที่ได้สนองความตั้งใจที่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จหลวงพ่อได้ปรารภ ท่ามกลางคณะสงฆ์ท่ามกลางสาธุชน หมู่ใหญ่ ตลอดจนได้เคยปรารภเป็นการส่วนตัวกับอาตมาภาพก็หลายครั้ง ว่าพระเกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์เป็นพระมหาเจดีย์ที่อยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เป็นที่ประดิษฐานเส้นพระเกศาแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บัดนี้หลวงพ่อได้น้อมนำ จำลองซึ่งพระ เกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์นั้น มาสร้างไว้ณแผ่นดินวัดศรีรัตนธรรมาราม จึงอยากจะอัญเชิญ ซึ่งพระเกศาธาตุที่วัดธรรมมงคลไปประดิษฐานไว้ที่นั่น ท่านก็เคยปรารภเคยตั้งใจที่จะอัญเชิญไปแล้วก็เคยกล่าวไว้หลายครั้งว่า อัญเชิญไปต้องจัดพิธีแห่ยิ่งใหญ่เหมือนหลวงพ่ออัญเชิญมาจากดอนเมือง ท่านบอกว่าความยาวของขบวนแห่ถึงเจ็ดกิโล ด้วยเหตุนี้บัดนี้พระเกศแก้วจุฬามณีแห่งวัดศรีรัตนธรรมารามได้ดำเนินการก่อสร้าง จะสำเร็จเสร็จในอีกไม่ช้านี้ แล้วก็ได้ดำเนินก่อสร้างเสร็จกำลังจะเสร็จสมบูรณ์ตามเจตนาของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จหลวงพ่อทุกประการ จึงเห็นสมควรที่จะอัญเชิญเส้นพระเกศาธาตุแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปประดิษฐานที่พระเกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์ จำตามเจตนาปรารภแห่งความตั้งใจท่านเจ้าพระคุณสมเด็จหลวงพ่อ นับเป็น ความเป็นสิริมงคลอันสูงสุด ความ ร่มเย็นเป็นสุขความเจริญอย่างหาพรรณนาได้แห่งแผ่นดินวัดศรีรัตนธรรมาราม ยังความเจริญ รุ่งเรืองสถาพรแห่งพระพุทธศาสนา จรรโลงเป็นศาสนสถานศาสนวัตถุศาสนธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นรอยมือรอยเท้าเป็นปฏิปทาเป็นพระคุณความดีที่ครูบาอาจารย์ท่านได้สร้างไว้ ได้จรรโลงรักษาไว้ควบคู่พระพุทธศาสนาและประเทศชาติของเรา ด้วยความปิติด้วยความยินดีแห่งวัดศรีรัตนธรรมารามในการที่จะอัญเชิญเส้นพระเกศาธาตุแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปประดิษฐานนี้ อาตมาภาพและคณะศิษยานุศิษย์ตลอดจนสาธุชนทั้งหลาย ได้ร่วมกันสร้าง รัตนเจดีย์เพื่อรับ พระเกศาธาตุนี้ น้ำหนักถึงแปดกิโล โดยประดับด้วยเพชรพลอยอัญมณีมูลค่ากว่า ยี่สิบห้า ล้านบาท เพื่อที่จะประดิษฐานรองรับเส้นพระเกศาธาตุแล้วอัญเชิญขึ้นประดิษฐาน ที่พระเกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์เมื่อสำเร็จเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว ก็กับผมในนามเจ้าวาดวัดศรีรัตนธรรมาราม ตลอดจนคณะศิษยานุศิษย์ในท่านเจ้าประคุณสมเด็จหลวงพ่อ ทั้งกล่าวขอบพระคุณท่านพระครูปลัดสัมพิพัฒนวิริยาจารย์ เจ้าวาดวัดธรรมมงคลตลอดจนคณะกรรมการทุกท่าน ที่ได้ร่วมกันสนองปฏิปทาความตั้งใจในท่านเจ้าประคุณสมเด็จให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ความตั้งใจของหลวงพ่อณวันนี้ถือว่าเป็นความดีใจที่สุดปลื้มปีติใจที่สุดที่เราได้สนอง คำพูดปากคำที่ครูบาอาจารย์ได้กล่าวไว้ จะสำเร็จเสร็จขึ้นณวันนี้คือวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนั้นเราท่านทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลที่ทำล้วนแล้วเป็นไปเพื่อประโยชน์เป็นไปเพื่อความสุขเป็นไปเพื่อความยั่งยืนสถาพรแห่งพระพุทธศาสนาคือการรักษาไว้ ซึ่งพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นับว่าเป็นของดี เป็นของเลิศ เป็นของประเสริฐ นับว่าเป็นแก้วรัตนมงคลของโลก รักษาไว้ซึ่งแนวทางปฏิปทาที่ครูบาอาจารย์ท่านได้ให้ไว้ทุกประการ ก็อนุโมทนากับขอบพระคุณด้วยความเคารพ แล้วก็อนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านทุกคน
สาธุ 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 อนุโมทามิ